ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณศุภเดชครับ
ครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
วันนี้มีประเด็นอะไรเชิญเลยครับ
เสริมจากคุณสันติสุขนิดเดียวครับเห็นเมื่อกี้พูดเรื่องคดีข้าว G2G ในชั้นศาลฎีกานะฮะแต่ว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคดีข้าว G2G เนี่ยก็ยังมีอีกล็อตนึงครับเรียกว่าล็อตใหม่นะฮะก็อยู่ในชั้นการไต่สวนของปปช.นะครับผมก็ตอนนี้ก็ล่าสุดก็มีการเพิ่มผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยอีกหลายสิบรายเลยรวมแล้วประมาณ
ครับ
80-90 รายเลยนะครับส่วนผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็เป็น ตัวละครหน้าเดิมๆนะครับที่เคยถูกปปช.ชี้มูลความผิดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ถูกศาลฎีกาไต่สวนอยู่นะฮะก็ตรงนี้ก็อยากจะย้ำอีกทีว่าข้าว G2G เนี่ยยังมีอีกล็อตใหม่อีกล็อตนึงด้วยนะครับ
ครับ
แม้ว่าล็อตแรกจะมีการเรียกค่าเสียหายไปเนี่ยกว่า 20,000 กว่าล้านเนี่ยล็อตใหม่เนี่ยก็ความเสียหายเนี่ยก็อาจจะสูงไม่แพ้กันเลยครับก็หลักประมาณหมื่นล้านเหมือนกันก็ต้องรอดูว่าล็อตใหม่เนี่ยที่ปปช.มีการเพิ่มผู้ถูกกล่าวหากว่า
อืม
80-90 รายเนี่ย
ครับ
เอกชนอีกหลายสิบแห่งเนี่ยจะมีการเรียกเก็บค่าเสียหายตรงนี้คืนแผ่นดินได้อีกหรือเปล่าคดี
ครับ
G2G ล็อตแรกหรือเปล่าตรงนี้ก็เสริมนิดเดียวครับ
ครับที่บอกว่าเป็นบริษัทสีไหนั่นนะฮะใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับโอ้นี่ก็นานเลยนะไม่รู้ว่าจะชี้มูลอะไรเมื่อไหร่นะ
ตรงนี้ก็มีการเพิ่มผู้ถูกกล่าวหาไปแล้วเมื่อช่วงประมาณต้นปี 60 ที่ผ่านมาครับตรงนี้ก็คาดว่าน่าจะใกล้เสร็จแล้วครับผมก็ต้องรอดูกันนิดนึงน่าจะเสร็จภายในปีนี้ครับจะมีการชี้มูลแน่นอน
ครับ อืม ครับ ครับ
ในปีนี้ แล้วก็ผมในปปชเนี่ยผมเสริมนิดนึงก็คือตอนนี้เนี่ยทางปปชเนี่ยโดยเฉพาะทางพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจเนี่ยประธานปปชเนี่ยก็ได้มีนโยบายหรือว่าแนวคิดใหม่นะครับในการดำเนินการไต่สวนคดีเนี่ยให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะ
อ่า
ก็มีนโยบายว่าคดีใหม่เนี่ยที่รับเข้ามาเนี่ยจะต้องทำให้เสร็จเนี่ยภายใน1ปีนะครับส่วนคดีค้างเก่าเนี่ยที่ทำมานานแล้วนะฮะรับมานานแล้วเนี่ยจะต้องให้เสร็จภายใน2ปีให้ได้นะครับเพื่อจะได้เป็นการกระตุ้นการทำงานและก็เพิ่มประสิทธิภาพของปปชนะครับตรงนี้นี่เองเนี่ยทำให้เกิดการจัดโครงสร้างบุคลากรใหม่ในสำนักงานปปชนะครับนั่นก็คือ
ครับ
จะมีการ เพิ่มตำแหน่งใหม่เป็นตำแหน่งผู้อำนวยการส่วนกลางนะครับผู้อำนวยการส่วนกลางเนี่ยอาจจะเรียกง่ายๆว่าเข้ามาอยู่ข้างในเพื่อดูการไต่สวนคดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นแนวคิดของทางประธานปปชนะครับต้องการให้การดำเนินคดีเนี่ยดำเนินไปด้วยประสิทธิภาพเนี่ยดีขึ้นมากขึ้น ก็คือถ้าเกิดในการประเมินผลงานเนี่ยของปปชเนี่ยถ้าเกิดรับคดีค้างใหม่มาแล้วเนี่ยไม่เสร็จภายใน1ปีผอ.ประจำจังหวัดนั้นๆหรือว่าผอ.สำนักนั้นๆเนี่ยที่ดูแลคดีการไต่สวนคดีเหล่านั้นอยู่เนี่ย จะต้องถูกโอนย้ายเข้ามาเป็นผอ.ส่วนกลางครับเพื่อจะเข้ามาอบรม สัมมนาอะไรกันใหม่ดูแลเรื่องการไต่สวนอะไรกันใหม่แล้วก็ทางปปชเนี่ยอาจจะส่งคนรุ่นใหม่ ที่ผ่านการอบรมหมดแล้วผ่านการไต่สวนอะไรแล้วมีไฟแรงฮึกเหิมเข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นผอ.จังหวัดนั้นๆหรือว่าผอ.บริหารสำนักนั้นๆแทนตรงนี้เนี่ยก็เป็นการกระตุ้นการทำงานทั้งหมดของปปช.นะครับว่าก็คือผอ.สำนักหรือว่าผอ.ประจำจังหวัดที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ยซึ่งหลายคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคดีนี้ช้าจังคดีนี้ประจำจังหวัดนี้ถูกผู้มีอิทธิพลบีบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตรงนี้เป็นการกระตุ้นอีกทางนึงว่าคุณจะต้องรีบดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยให้เสร็จโดยเร็วเพราะว่าบางคดีเนี่ยหลายๆคดีเลยก็ว่าได้ข้อเท็จจริงเนี่ยค่อนข้างชัดมีชื่อมีหลักฐานเอกสารชัดแต่ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ชี้มูลสักทีทำไมถึงประชุมนู่นประชุมนี่อ้างนู่นอ้างนี่อะไรตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะมีการ
ครับ
เร่งคดีให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นรวดเร็วมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นข้อดี ข้อหนึ่งของปปช.ชุดนี้นะฮะที่มีการดำเนินการโครงการนี้ครับ
ครับ
ดำเนินการนโยบายนี้นะครับ
อ๋อเพราะ
ซึ่งในปี60เนี่ยครับผม
มีคดีสะสมอยู่เยอะนะฮะเท่าที่จำได้ตอนที่แถลงตอนนู้นนะมูลค่าเนี่ยโอ้เป็นแสนล้านนะ
ใช่ครับมูลค่าเนี่ยความเสียหายในประมาณหลักแสนล้านคดีเนี่ยก็หลายพันคดีเลยนะครับ
อืม
โดยในปี59ที่ผ่านมาเนี่ย มีคดีที่ปปช.ทำเสร็จไปแล้วเนี่ยแค่363เรื่องเองนะครับลงมติไปแล้วแค่100เรื่องเองนะฮะปีแล้วนะครับก็เสร็จแล้วประมาณ400กว่าเรื่องจากประมาณ
ครับ
7,000 กว่าคดีนะครับผมซึ่งในปี60เนี่ยก็หลังจากที่มีการดำเนินนโยบายนี้เนี่ยมีการตั้งผอ.ส่วนกลางเพื่อกระตุ้น บุคลากรปปช.ทั้งหมดเนี่ยก็มีการคาดหวังนะครับว่าจะต้องแสวงหาข้อเท็จจริงให้เสร็จให้ได้ถึง 3,700 เรื่องนะครับโดยตรงนี้เป็นส่วนกลาง740กว่าเรื่องแล้วก็เรื่องจังหวัดเนี่ย 2,900 กว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จให้ได้ซึ่งดำเนินขั้นตอนไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยยังไม่มีการตั้งคณะอนุนะครับไต่สวนข้อเท็จจริงก็คือ ดูว่าคดีนี้มีมูลหรือเปล่าถ้ามีมูลถึงจะตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนแต่ถ้าไม่มีมูลก็ให้ข้อกล่าวหาตกไป ตรงนี้ก็นับเป็นอีกก้าวหนึ่งของปปช.ชุดนี้นะฮะที่มีการดำเนินนโยบายนี้เพื่อกระตุ้นการทำงานของปปช.ครับผม
ครับ ครับเชิญต่อเลยฮะมีอะไรเพิ่มเติมวันนี้ครับ
ก็อัปเดตคดีในปปช.นะครับก็อย่างที่หลายคนจำกันได้นะฮะเมื่อประมาณช่วงปี56นะครับถือประมาณ4 ปีที่แล้วนะครับ ทางปปช.นะฮะ เคยมีมติชี้มูลความผิดนะครับ คุณวงศักดิ์สวัสดิ์พานิชนะครับอธิบดีกรมการปกครองนะครับกับพวกนะฮะรวมถึงผู้เข้าสอบผ่านการคัดเลือกโรงเรียนในอำเภอนะครับหรือว่าคดีโกงสอบโรงเรียนในอำเภอนะฮะกว่า200กว่าคนนะครับ
ครับ
มีมติชี้มูลความผิดทางอาญาและวินัยอย่างร้ายแรงนะครับในคดีโกงสอบนะฮะเมื่อปี56ก็ ในอำเภอเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถูก ไล่ออกไปหมดแล้วแต่ว่ามีบางส่วนนะฮะที่ปปช.กันไว้เป็นพยานประมาณ20คนนะครับตรงนี้เนี่ย ทางกรมการปกครองขณะนั้นเนี่ยก็ได้ลงโทษไล่ออกไปด้วยนะครับก็ไม่ทราบว่าเหตุผลอะไรถึงไล่ออก ในอำเภอที่ปปช.กันไว้เป็นพยานด้วย ส่งผลให้ตรงนี้เนี่ยปปช.เนี่ยจำเป็นจะต้อง ยื่นหนังสือถึงทางท่านนายกนะครับทางท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็เยียวยาบรรดาในอำเภอเนี่ยที่ถูกกรมการปกครองขณะนั้นเนี่ยไล่ออกไปนะฮะเพื่อให้ ตามพรบปปชนะครับตามกฎหมายลูกเนี่ยก็มีการระบุว่าถึงการคุ้มครองพยานนะครับถ้าเกิดมาเป็นพยานเนี่ยแล้วก็ให้ข้อเท็จจริงตามที่สำนวนคดีเนี่ยจนกระทั่งนำไปสู่การฟ้องแล้วก็ มีการชี้มูลความผิดไปทำนองนี้นะฮะก็จะต้องถูกคุ้มครองตามกฎหมายนะครับตอนนี้เนี่ยทางประธานปปชเนี่ยก็ได้ยื่นหนังสือถึงท่านนายกไปแล้วนะครับว่าขอให้เยียวยากลุ่มนายอำเภอกลุ่มนี้นะครับที่ถูกการไว้เป็นพยานประมาณ20กว่ารายนะครับ
ครับ
เนื่องจาก ค่อนข้างจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถูกตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า ในตอนนั้นเนี่ยในเมื่อปปช.ก็มีมติตอนแถลงเลยนะครับปี56นะว่ามีการกันพยานไว้เป็นพยานในประมาณ20รายแต่กรมการปกครองขณะนั้นเนี่ยก็ไล่ออกหมดเลยนะฮะในอำเภอที่เข้าข่ายพัวพันคดีทุจริตโกงสอบไปตอนนั้นไม่ได้มีการพิจารณาไปรายๆไปว่าทำไมถึงไล่ออกคนนี้คนนี้เป็นพยานไม่ต้องไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าทาง
อืม
ท่านนายกเนี่ยจะเยียวยาบุคคลเหล่านี้อย่างไรนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยปปช.ก็ได้เสนอความเห็นว่าควรให้ทางสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.เนี่ยเข้าไปดูแลในเรื่องนี้ก่อนว่าจะมีมาตรการอย่างไรต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรอดูนะครับเพราะว่า คนที่เข้ามาเป็นพยานปปช.เนี่ยอาจจะเรียกว่ามีจำนวนค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายมากๆนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเราจำเป็นจะต้องคุ้มครองบุคคลเหล่านี้นะครับซึ่งสร้างเรียกว่าสร้างคุณูปการอย่างหนึ่งให้กับประเทศก็คือช่วยกันดูแลสอดส่องเรื่องทุจริตนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องดีนะครับตรงนี้ก็ต้องมีแผนการคุ้มครองหรือเยียวยาให้ดีครับผม
อืม ครับ ตอนนั้นมีมาเป็นพยานเยอะไหมคุณ
ประมาณ20คนนะครับ
ประมาณ20เหรออืม
ครับผม
ครับครับแล้วเป็นพยานต่อเนื่องไม่ใช่เหมือนข้าว G2G นะที่ตอนแรกเป็นพยานแล้วก็ตอนหลังไปอีกแบบนึง อ่า
อันนี้พยานต่อเนื่องจนจบคดีครับผม
ครับครับ
ส่วนคดีข้าว G2G เนี่ยล็อตแรกอย่างที่คุณเหนือสุขพูดก็คือ
เออ
มีบริษัทอยู่ 4-5 บริษัทถูกการเป็นพยาน
ฮะ
แล้วมีบริษัทนึงเนี่ยมากลับคำอ้างว่าไม่เคยบินไปพบผู้ใหญ่หรือนักการเมืองผู้ใหญ่รายนึงอะไรอย่างนี้นะฮะตอนหลังมาอ้างว่าเป็นการเจรจาธุรกิจตรงนี้นะปปช.กำลังพิจารณาอยู่นะครับเรื่องนี้ว่าจะตัดบุคคลเหล่านี้เนี่ยออกจากการเป็นพยานหรือเปล่าเพราะว่าตาม
ครับ
ประกาศพรบประกาศปปช.เนี่ยก็เขียนไว้ชัดนะครับว่าถ้าเกิดพยานรายใดที่ถูกการเป็นพยานเนี่ยแล้วไม่เบิกความในชั้นศาลตามข้อเท็จจริงในสำนวนเนี่ยหรือว่าไม่ยอมเบิกความเนี่ยอาจจะต้องถูกกันออกจากการเป็นพยานนะครับตรงนี้ปปช.กำลังดำเนินการอยู่นะฮะส่วนในคดี
อืม ครับ อ่า
G2G ล็อต2เนี่ยยังไม่มีการกันใครเป็นพยานนะครับเพราะว่ายังอยู่ระหว่างขั้นตอนการตั้งอนุไต่สวนอยู่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาครับผม
ครับ อ่า ไอ้ประเภทชักเข้าชักออกนี่มันไม่เรียกพยานเรียกว่าพโยนนะไปโยนนนโยนนี่แต่นายอำเภอนี่มีการส่งหนังสือจากปปชเลยนะถึงนายกเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับตรงนี้เนี่ยพยานให้ปากคำค่อนข้างชัดเจนเป็นประโยชน์ครับผม
เดี๋ยวรอดู ครับ ครับจนกระทั่งมีคำตัดสินแล้วใช่ไหมฮะคดีนั้นนะหรือว่าชี้มูลเฉย
ชี้มูลนะครับแต่ว่าเรื่องที่อยู่ในชั้นศาลอยู่นะครับ
ๆอ๋อ ยังอยู่ในชั้นศาลครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมเชิญเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นอยู่ในปปช.เช่นกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการไต่สวนข้อเท็จจริงนะฮะกรณีบริษัทโรลส์รอยซ์เนี่ยจ่ายสินบนให้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับเพื่อประโยชน์ให้บริษัทการบินไทยเนี่ย ซื้อเครื่องยนต์ของโรลส์รอยซ์นะครับ3ช่วงระหว่างปี34ถึงปี48เนี่ยก็วงเงินประมาณ 1,200 ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ทาง ปปช.เนี่ยมีการตั้งคณะทำงานเพื่อรวบรวมคดีสินบนข้ามชาติเนี่ยซึ่งเอาก็คดีโรลส์รอยซ์เนี่ยเข้าไปรวมอยู่ด้วยแล้วก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนกล่าวหาทางรัฐมนตรีคมนาคมขณะนั้นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมขณะนั้น บอร์ดการบินไทยแล้วก็ อนุทำแผนการบินไทยเนี่ยก็รวมแล้วประมาณ 20-30 คนนะฮะที่ถูกกล่าวหาเนี่ยตรงนี้เนี่ยทางปปชเนี่ยเขายังไม่ใช่ข้อมูลนะครับจากทางปปชอังกฤษนะครับหรือว่า SFO นะฮะก็อยู่ระหว่างการประสานงานกันอยู่นะครับเพราะว่าทาง SFO เนี่ยก็ยังอาจจะเรียกว่ายังไม่ค่อยมั่นใจกระบวนการของประเทศไทยอยู่นะฮะตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าทางอัยการเนี่ยซึ่งรับผิดชอบในส่วนของการประสานงานข้อมูลคดีของต่างประเทศเนี่ย จะดำเนินการเขียนขอความร่วมมือไปอย่างไรตรงนี้อยู่ระหว่างอัยการที่ดำเนินการอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางปปชนะฮะก็รับนะครับว่ามีความหนักใจนะฮะในเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับที่จะเชื่อมโยงว่าบุคคลใดเกี่ยวข้องบ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้ตรวจสอบง่ายๆนะฮะแล้วก็ต้องตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก ที่มีการเชื่อมโยงกันระหว่างบริษัทนายหน้ากับกลุ่มผู้ถูกกล่าวหานะครับว่าเชื่อมโยงกันอย่างไรเงินถึงใครและเงินกระจายไปที่ตรงไหนบ้าง แต่เบื้องต้นเนี่ยข้อมูลจากสำนักข่าวอิศราเนี่ยก็เรียกได้ว่า
ครับ
เจอบริษัทเอกชนรายหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นบริษัทใดนะฮะแล้วก็เจอกลุ่มผู้ถือหุ้นแล้วนะครับบางส่วนอะไรอย่างนี้แต่ว่ายังไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ว่ากลุ่มเอกชนเหล่านี้เนี่ยไปเชื่อมกับผู้ถูกกล่าวหารายใดอย่างไรบ้างนะครับผมตรงนี้ก็ต้องรอข้อการตรวจสอบกันต่อไปนะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็นอกเหนือจากเคสตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนในล็อต3ที่มีทางรัฐมนตรีคมนาคมรัฐมนตรีช่วยคมนาคมสมัยคุณทักษิณนะครับ ในส่วนล็อตแรกล็อต2ปี34 35กับปี35 40เนี่ย ก็ให้ทางปปงนะครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยไปตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยนะครับก็คือล็อต3เนี่ยคดียังไม่หมดอายุความสามารถตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนได้แต่ล็อต1ล็อต2เนี่ยคดีหมดอายุความไปแล้วโอเคอาญาเอาผิดไม่ได้แต่สามารถเอาผิดทางแพ่งเรียกค่าเสียหายคืนมาได้อยู่นะครับตรงนี้ประชาชนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะฮะว่าล็อต1ล็อต2ทำไมไม่ดำเนินการอะไรเลยต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดคดีหมดอายุความไปแล้วนะฮะ
อืม
ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
ทางปปชก็ไม่ละความพยายามนะครับก็ให้ปปงเนี่ยไปไล่เส้นการเงินมาเพื่อ ให้เกิดคดีความทางแพ่งเพื่อเรียกอายัดทรัพย์นั้นหรือว่าเรียกคืนทรัพย์นั้นตกเป็นของแผ่นดินได้นะครับ ก็คือเป็นคดีทางแพ่งไปแต่อาญาจะเอาผิดใครไม่ได้แล้ว
ครับ
แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดมีอาญาเนี่ยก็อาจจะเอาผิดใครไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่ในยุคนั้นนะฮะยุคล็อตแรกล็อตสองเนี่ยมีหลายรายนะครับก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับหลายคนเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดเป็นคดีอาญาเนี่ยก็อาจจะเอาผิดใครไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
ก็เลยอาจจะเอาได้แค่ทางแพ่งครับผมตอนนี้ก็อัปเดตความคืบหน้าในคดีโรลส์รอยซ์แล้วก็สินบนชาตินะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็วันที่ 5 เมษายนเนี่ยจะมีการประชุมคณะทำงานอีกรอบนึงนะครับเพื่อประมวลรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานในคดีสินบนข้ามชาติรวมถึงการประสานข้อมูลไปทางสหรัฐนะฮะเพื่อให้ติดตามทรัพย์สินของคุณจุฑามาศ สิริวัลนะครับอดีตผู้ว่าททท.
อ๋อ
กับบุตรสาวที่ ทางศาลอาญาแผนกคดีทุจริตเนี่ยเพิ่งพิพากษาให้จำคุกไปนะฮะ
ครับ
66 ปีนะครับแต่ว่าโทษสูงสุดเนี่ยมีไม่เกิน50 ปีก็เลยจำคุก50 ปีแล้วก็บุตรสาว44 ปีนะครับตอนนี้เนี่ยทางศาลอุทธรณ์เนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ประกันตัวออกมานะฮะก็ต้องรอดูว่าทางคุณจุฑามาศกับบุตรเนี่ยจะสู้คดีอย่างไรต่อนะครับผม
ครับ
แล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยก็อยู่ระหว่างประสานกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเพื่อให้ติดตามเอากลับมาจาก4ประเทศนะครับมีอังกฤษไอร์แลนด์สิงคโปร์แล้วก็เกาะจูเซ่ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะได้หรือไม่ได้วันที่5 เมษายนครับวันพุธนี้
อ๋อจะประชุมกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีการประชุมกัน
อ่า แล้ว
ก็ในครับผม
ในคำพิพากษาของศาลอาญา คดีทุจริตเนี่ยนอกจากให้จำคุกแล้วเนี่ยศาลยังให้ริบทรัพย์สินด้วยนะฮะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าใน
เป็นคำสั่งศาลเลยอ่ะเป็นคำตัดสินศาลเลยอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าตามพรบศาลอาญาแผนกคดีทุจริตเนี่ยเป็น กฎหมายใหม่นะฮะก็ให้อำนาจทางศาลเลยครับว่าให้ริบทรัพย์ก็คือตอนแรกให้ประเมินทรัพย์สินก่อนว่าทรัพย์สินที่มีการทุจริตไปอะไรทำนองนี้นะฮะ
อืม ครับ
มูลค่าเท่าไหร่ศาลก็สรุปแล้วว่ามูลค่าประมาณ1,800,000 ดอลลาร์สหรัฐก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ62 ล้านบาท ตรงนี้เนี่ยศาลก็ให้ดำเนินการริบเลยเพราะว่าตามอำนาจของศาล
อืม
ตามกฎหมายใหม่เนี่ยดำเนินการได้เลย
ครับ อ่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับที่ปปช.เคยชี้มูลความผิดร่ำรวยผิดปกติไปด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้แล้วนั่นก็หมายความว่าปปช.เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปฟ้องต่อศาลอื่นแล้วก็รอศาลแผนกคดีอาญาทุจริตเนี่ย เรียกทรัพย์สินกลับคืนมาได้เลยตามคำพิพากษาของศาลครับผม
ครับ หรือไม่ก็รอดูวันที่5คงมีความชัดเจนเอาอ้าวคดีร่ำรวยผิดปกตินี่เดินหน้าต่อกันยังไงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกเชิญเลยครับ
นี่นิดเดียวครับในชั้นปปช.เช่นกันก็คือ ใครอาจจะจำกันได้นะครับคดี บุตรทายาทบริษัท กระทิงแดงนะฮะ
ครับ
ที่มีตอนนั้นมีการกล่าวหาว่ามีการขับรถชนตำรวจนะครับแล้วคดีความไม่คืบหน้าถึงไหนนะฮะกระทั่ง มีการมาร้องต่อปปช.นะครับว่า มีนายตำรวจผู้ใหญ่รายหนึ่งกับพวกนะครับ ไม่ยอมนำทายาทกระทิงแดงรายนี้เนี่ยมาดำเนินคดีนะครับตรงนี้เนี่ยทางปปช.นะครับก็ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่ปล่อยให้คดีนี้เนี่ยขาดอายุความอย่างแน่นอนนะฮะก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ปปช.เนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าคดีนี้เนี่ยปปช.ตระหนักดีนะฮะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ขาดอายุความเนี่ยจะไม่สามารถตอบสังคมได้นะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยข้อเท็จจริงที่มาที่ไปเป็นอย่างไรทำไมถึงปล่อยให้ขาดอายุความ ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือในชั้นอัยการเนี่ย ตอนนั้นส่วนนั้นเป็นคดีอาญาเกี่ยวกับเรื่องการ ขับรถชนตำรวจนะฮะในชั้นอัยการเนี่ยก็อยู่ระหว่างดำเนินการส่วนในชั้นปปชเนี่ยก็จะสอบว่าทำไมตำรวจ ผู้ใหญ่รายหนึ่งเนี่ยไม่ยอมนำตัวทายาทกระทิงแดงไปส่งอัยการเพื่อฟ้องตรงนี้เนี่ยก็ปปชก็ดำเนินการอยู่ส่วนในชั้นอัยการก็อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ ตรงนี้ก็แบ่งเป็น2ส่วนไปนะฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางปปชเนี่ยยืนยันนะครับว่าคดีนี้เนี่ยจะไม่ยอมปล่อยให้ขาดอายุความอย่างแน่นอนนะฮะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย
ครับ
อาจจะโดน ลงโทษฐานบกพร่องในหน้าที่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าทางปปชจะดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงอะไรยังไงต่อนะฮะแล้วก็อีกนิดเดียวนะครับในชั้นปปชเหมือนกันนะฮะก็คือคดีปลูกปาล์มอินโดนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ปปชไต่สวนมาค่อนข้างใช้เวลาเนิ่นนานเหมือนกันนะครับ 3-4 ปีแล้วนะฮะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยทางอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่นะฮะบริษัท PTT Energy เนี่ย ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็ได้ไปฟ้องต่อศาลแผนกคดีทุจริตนะฮะ ฟ้องคุณไพลินชูโชติถาวรนะครับอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตทนะครับกับพวกนะฮะ ฐานร่วมกันทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จทำให้ถูกไล่ออกนะครับ
ครับ
ซึ่งทางอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ PTT Energy รายนี้เนี่ยก็ได้มายื่นคำฟ้องว่าเนี่ยไปฟ้องศาลแผนกคดีทุจริตแล้วนะว่ากลุ่มคนที่มากล่าวหาเขาเนี่ยทำหลักฐานเท็จนะครับก็เลยมายื่นให้ปปชไต่สวนเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยทางปปชนะฮะก็ระบุนะครับว่าต้องดูประเด็นก่อนนะครับแม้ว่าจะมีตามข้อเท็จจริงเนี่ยปปชไต่สวนเรื่องมีการกล่าวหาแต่ว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยสามารถที่สิทธิ์ได้ว่าถูกกลั่นแกล้งนะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องของเขานะฮะแต่ว่าปปชก็จะพิจารณาไปตามพยานหลักฐานข้อเท็จจริงที่เคยยื่นมาก่อนหน้านี้นะครับ
อืม ครับ อ่า
ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานข้อมูลกันอยู่นะครับ
ครับ ก็ไม่ใช่ว่า อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้ถูกกล่าวหาใช้วิธีแบบนี้ไปฟ้องแล้วก็บอกว่าต้องรอคดีโน้นก่อนสิเสร็จก่อนสิอุทธรณ์ฎีกาใช่ไหม กลายเป็นปปชเนี่ยต้องหยุดรอมันไม่น่าใช่นะก็ต้องรอปปชดูนะฮะเรื่องนี้แต่สวนมานานแล้วนี่
ครับผม ตรงนี้ก็ไม่ได้ก็
อืม
ใช้ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ
ครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดผู้ถูกกล่าวหาว่าถูกกลั่นแกล้งไปฟ้องศาลก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไปก็ไปดำเนินคดีในศาลกันสู้กันไป
อ่า ก็เป็นอีกคดีหนึ่ง อ่า
แต่ปปชจะไต่สวนตามข้อเท็จจริงที่มีอยู่ตอนนี้
ครับ
ก็คดีนี้ก็ปปชทั้งชุดนะครับ9คนก็เป็นองค์คณะไต่สวนนะฮะ
อืม
ทางอาจารย์สุภาเนี่ยก็เป็นผู้รับผิดชอบสำนวนก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับตรงนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะอาจารย์สุภาเนี่ยก็ดูแลรับผิดชอบคดีใหญ่หลายคดีเหลือเกินว่าเหลือเกินเลยครับประมาณสัก
ครับ ครับ
8-90 คดีได้นะครับผมก็ต้องรอกันนิดนึงนะฮะ
ครับ ซึ่งผู้ถูกกล่าวหานี่ก็สามารถนำหลักฐานไปต่อสู้ได้อยู่แล้วนี่ว่าตัวเองบริสุทธิ์ยังไงในข้อกล่าวหาที่ปปชสอบอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมสามารถไปต่อสู้ได้แล้ว
นะฮะเฉพาะประเด็นเนี้ย อ่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้า
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนการไต่สวนเนี่ยคดีนี้นะฮะนิดนึงก็คือทางปปชเนี่ยประสานทางอินโดไปแล้วนะครับว่า
ครับ
ให้หนึ่งใน พยานนะฮะที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเข้ามาเบิกความกับทางปปชนะครับตอนนี้เนี่ยทางปปชอินโดเนี่ยก็กำลังดำเนินการให้ปปชไทยอยู่นะฮะ
อืม
ตรงนี้ต้องรอดูว่าพยานปากใดรายใดจะเข้ามาให้ปากคำต่อปปชไทยนะครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับก็คาดว่าอาจจะได้เบิกความกันในปีนี้ครับผมคงจะไม่เลื่อนอีกแล้วนะครับ
ครับ
จะคงจะภายในปีนี้ครับผม
มันก็จะเป็นตัวสะท้อนประสิทธิภาพของปปชเองด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณศุภเดชครับ
ครับ